จะขออะไรล่ะพ่อหนุ่ม
ผมขอ iPad หนึ่งเครื่องครับ
สร้อยทองสร้อยทองจริงๆด้วยอ่ะป้า ขอบคุณนะจ๊ะป้า
แล้วฉันจะมั่นใจได้ไงว่าไข่พวกเนี้ยได้ผลจริง
พ่อหนุ่มก็ลองอธิษฐานสิ่งที่พ่อหนุ่มอยากได้
โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ยป้า ฉันขอไก่ เค เอฟ ซี นะ ไม่ใช่ไก่ตัวเป็นๆแบบนี้ ฉันขอใหม่ได้ไหม
ไม่ได้หรอก มันขอได้แค่คนละครั้ง
แต่นี่มันไก่เป็นๆนะป้า จะให้ฉันเอาไก่เป็นๆไปทำอะไรอ่ะ
ก็ใครใช้ให้เองบอกไม่ชัดแล้ว เอาไปเถอะไก่ตัวเป็นๆเนี่ยดีกว่าไก่ เค เอฟ ซี ที่เองขออีก ไปไปไป ไปได้แล้ว จะได้ให้คนอื่นเขาเข้ามาขอบ้าง จะขออะไรล่ะพ่อหนุ่ม
ผมขอ iPad หนึ่งเครื่องครับ จะเอาไปลูกสาวเรียนหนังสือ
ได้เลย
โห เฮ้ย โอ้โห iPad จริงๆด้วย ขอบคุณนะครับป้า ขอบคุณนะครับ
แล้วคุณผู้หญิงอยากได้อะไรดีจ๊ะ
ฉันอยากร่ำรวยอะป้า ฉันอยากมีทองใส่เหมือนคุณนายบ้างอะจ้ะ
ได้เลย รอแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ย สร้อยทอง สร้อยทองจริงๆด้วยอะป้า
เป็นไง ชอบไหม
ชอบมากเลยป้า ขอบคุณมากนะจ๊ะ ไอ้ ไอ้
อะไรพี่แอนเรียกซะเสียงดังลั่นบ้านเลยเนี่ย
เฮ้ยแกดูดิ ดูอะไรนี่ดิ ดูดิ
ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยพี่
เฮ้ย
อุ๊ย อะไรของพี่เนี่ยตีแขนฉันทำไมเนี่ย
นี่ แกตั้งใจดูให้ดีนะ มีอะไรแปลกๆปะ มีอะไรปะ แปลกๆ มีปะ ดูดีๆดิ
ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนอกจากสร้อยทองที่คอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ สร้อยทอง พี่ไปเอาสร้อยทองเส้นใหญ่แบบนี้มาจากไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าพี่ไปขโมยเข้ามา อุ๊ย
อืม
อุ๊ย
อีบ้านี่ ใครบอกว่าฉันไปขโมยเขามาล่ะฉันไม่ได้ขโมยใครทั้งนั้นแหละ
ถ้าพี่ไม่ได้ขโมยแล้วพี่ไปเอามาจากไหน
นี่ฉันบอกเลยถ้าแกได้ฟังเรื่องนี้รับรองว่าเด็ดแน่นอนนี่ตอนที่ฉันอะเดินกลับมาบ้านนะเว้ยฉันเจอป้าแก่ๆคนนึงอะแกเออ
คนแก่เนี่ยนะเรื่องแค่นี้ก็มาบอกโอ้
โอ๊ยไอ้ไอ้อย่าเพิ่งพูดแทรกยังพูดไม่จบเลยฟังต่อนะฉันเจอป้าแก่ๆคนหนึ่งเว้ยยืนอยู่ที่ทุ่งนาแต่งตัวแปลกๆอ่ะกำลังตอกไข่อยู่อ่ะแล้วก็มีคนอ่ะยืนต่อแถวขอพรแล้วเขาก็ได้อย่างที่ขออ่ะฉันก็เลยเข้าไปขอบ้างอยากให้ฉันเนี่ยร่ำรวยฉันขอให้ฉันมีทองใส่อ่ะนี่แกดูดิฉันก็ได้สร้อยทองมาจริงๆเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
เชื่อที่ฉันพูดปะเนี่ย
โอ้โหพี่พูดมาแบบนี้ใครเชื่อก็บ้าแล้ว คนบ้าอะไรไปขอของที่อยากได้จากไข่เนี่ยนะ พี่พี่ดูละครสั้นมากไปปะเนี่ยเผาๆหน่อยนะ อุ๊ย
อืมนี่ฉันจะลามปามใหญ่แล้วนะแกแกไม่เชื่อที่ฉันพูดเหรอ
นี่พี่ฉันจะบอกอะไรพี่ให้นะต่อให้พี่เอาเรื่องเนี้ยไปบอกคนอื่นเขาเขาก็ไม่มีใครเชื่อหรอกเขาจะหาว่าพี่บ้าเอาเลยดิโอ้
นี่ถ้าแกไม่เชื่อใช่ไหมไปไปกับฉัน
นี่ทำไมผมต้องไปด้วย
เอ้าก็ไปดูให้เห็นกับตาไงว่าฉันน่ะไม่ได้โกหกป้าเขาให้จริงๆจริงๆไปไป ไป เอ้ยดีมากไอ้น้องรักไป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  เดี๋ยว นั่นไงไอ้ไอ้เห็นปะป้าคนนั้นน่ะที่ฉันบอกแกอะ
โหไมโครเวฟ ไมโครเวฟจริงๆด้วย ขอบคุณนะจ๊ะป้า
เฮ้ย
เห็นไหมไอ้ไอ้ฉันบอกแกแล้วว่าฉันไม่ได้โกหก
นี่มันเรื่องจริงเหรอวะพี่ นี่พี่แอน
ฮะ
ฉันว่าฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว
คิดอะไรวะ
พี่เห็นไอ้แผงไข่ที่อยู่ตรงนั้นปะ
อืม
ถ้าเราไปซื้อแผงไข่ต่อจากยายป้านั่น แล้วเอามาตอกเอง คราวนี้แหละ เราก็จะได้ของทุกอย่างที่เราอยากได้ไงล่ะพี่
เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะไอ้ความคิดดีมากเลยถ้างั้นไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวกันพี่แอน
อะไรอีกเอ้า
เราจะเข้าไปซื้อได้ไง ฉันไม่ได้เอาตังค์มาสักบาทนะงั้นเดี๋ยวฉันกลับบ้านไปเอาตังค์ก่อนนะ
เออว่ะลืมเลยพี่ก็รีบจนลืมเลยอะถ้างั้นแกกลับไปเอานะเดี๋ยวพี่รอตรงนี้
ได้พี่
รวยแล้ว
พร้อมแล้วจะพี่ไปกันเลยป่ะ
โอ้โหขอบคุณนะจ๊ะป้าขอบคุณมากเลยโอ้โหผมอยากได้รถไปตกปลาตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้โห
อ้าว นี่แม่หนูคนเมื่อเช้านี่ ว่าแต่มาหาป้าเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะป้า นี่น้องชายฉันเองจ้ะ เขาจะมาขอซื้อไข่จากป้าจ้ะ ป้าจะขายเท่าไหร่จ๊ะ
ไข่พวกเนี้ย ป้าขายให้ไม่ได้หรอก
ทำไมอะป้า หรือว่าป้าจะเก็บไว้ตอกให้ตัวเอง
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกพ่อหนุ่มไข่พวกเนี้ยมันขอพรได้แค่คนละหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง
โอ้ยป้า ใครเขาจะไปเชื่อ นี่ ป้ากะจะเก็บไว้เก็งกำไรเองใช่ป่ะ นี่ป้า อยากได้เท่าไหร่บอกมาเลย ผมให้หมดเลย
ป้า ตกลงป้าจะขายไข่เท่าไหร่จ๊ะ ป้าอย่าคิดนานสิ
นี่ป้า ป้าอยากได้เท่าไหร่ บอกมาเลย ฉันให้หมดเลย เอาเงียบ งั้น แสนหนึ่ง อย่างเงียบอีก อ่ะงั้น สองแสนเลยป้า
ตกลง
เดี๋ยวป้า อย่าเพิ่งไป แล้วฉันจะมั่นใจได้ไงว่าไข่พวกเนี้ยได้ผลจริง
ถ้างั้นพ่อหนุ่มก็ลองอธิษฐานสิ่งที่พ่อหนุ่มอยากได้ ลองดูว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผล
งั้นฉันลองขอกระมังใบใหญ่หนึ่งใบแล้วกัน
ฮะ กะละมัง
งั้นพ่อหนุ่มก็เอาไข่ไปตอกเองเลยก็แล้วกัน
ไม่มีปัญหา ได้กระมังจริงด้วย โอเคป้า งั้น ป้าจะไปไหนก็ไปนะป้า ไป
ถือว่าป้าเตือนพวกเธอแล้วนะ เดี๋ยวก็รู้เอง
ไอ้ยายป้านั่นไปแล้ว เราจะขออะไรดีอะ
งั้นฉันว่าฉันจะขอให้พวกเรารวยรวยรวยไงพี่
เอ้ยถ้างั้นจะช้าอยู่ทำไมล่ะ ต่อไข่พิเศษเลย
งั้นฉันขอทองคำแท่ง หลายๆแท่งเลยนะ อ้าวเฮ้ย ทำไมกลายเป็นไข่ดิบอะแล้วทองคำแท่งฉันหายไปไหนเนี่ย
โอ๊ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะฉันก็งงเหมือนกับแกนี่แหละ
ไหน พี่แอน พี่ลองขอดิ
ฉันเหรอ
เออกับพี่นั่นแหละ
เออเออได้ได้ ฉันขอทองคำแท่งหลายๆแท่งเลยนะจ๊ะ เฮ้ยทำไมมันเป็นไข่ดิบอ่ะ
โอ้ เอาเฮ้ยแล้ว ทองที่คอพี่หายไปไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยทองทองทองหายไปได้ไงวะไอ้เฮ้ยทำไงดีอะ
พี่ เหลือไข่อยู่อีกใบหนึ่ง เดี๋ยวฉันจะขอพรให้ทุกอย่างกลับคืนมาเองพี่ ขอให้ทุกอย่างกลับคืนมาด้วยเถิด เฮ้ย ทำไมเป็นไข่ดิบอีกแล้วอ่ะ
ไอ้ไอ้ ทำไมสภาพแกเป็นแบบนี้อ่ะ
เฮ้ย เสื้อสูทของฉันหายไปไหนเนี่ยพี่ เอาไงดีอะพี่
น่าดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเฮ้ย หรือว่า
หรือว่าอะไรพี่
หรือว่าเยป้านั่นน่ะมันจะหลอกเราอ่ะ
นั่นสิพี่ ต้องเป็นฝีมือยายแก่นั่นแน่นอนเลยอะ พี่นั่นแหละ ฉันไม่น่าเชื่อพี่เลยเนี่ยดูสิเสื้อสูทที่ยืมมาก็หาย แถมยังต้องเสียเงินตั้งสองแสนอีกอะ ทองก็ยังไม่ได้ พี่ พี่ต้องหาเงินสองแสนมาคืนฉันด้วย
อะไรเล่า จะบ้าเหรอจะให้ฉันไปหาเงินจากไหนมาคืนน่ะ แล้วเนี่ย แผนเนี่ยมันเป็นความคิดของแกไม่ใช่เหรอจะให้ฉันมารับผิดชอบคนเดียวได้ไงอ่ะโอ๊ยบ้า
โอ้ย สวยจริงๆเลยเนี่ย ไปไงพี่ก็ต้องเอาสองแสนมาคืนฉัน
อะไร อะไรวะโอ๊ยไม่มีเว้ย
ไปพี่ เอาสองแสนมาคืนด้วย
ไม่มี
ค่าเช่าชุดด้วยนะพี่ เอามาคืนด้วย
อะไรเราอะไรเราแกทำเองแกรับผิดชอบเองดิ
ก็พี่หลอกฉันมานี่นี่
ความคิดแกเนี่ย
ถือว่าฉันเตือนพวกเธอแล้วนะ และเดี๋ยวพวกเธอก็จะรู้สึก <laughs> นี่แหละนะ จุดจบของคนโลภมาก <laughs> อืมอืม